สำหรับโชคชะตาในปี 2569 นี้ ก่อนอื่นนะคะ ชาวมังกรทั้งหลายแม่หมอก็จะต้องบอกว่าน่าจะเป็นปีที่คุณเนื้อหอมที่สุดมีเสน่ห์ที่สุดในรอบ 12 ปี นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดและเล็งลัคนาเกิดของคุณนั่นก็แปลว่าในปีนี้ค่ะชาวมังกรมีเกณฑ์ที่คนโสดจะได้เจอคู่เศรษฐี ส่วนคนมีคู่ก็จะพากันร่ำรวย หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาจะนำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้ ใครที่รู้สึกนะคะว่าก่อนหน้านี้ตัวเองโดดเดี่ยวต่อสู้ลำพังมานาน ปีนี้ฟ้าจะเปิดทางอีกครั้งนะคะ คุณจะไม่ต้องอดทนสู้คนเดียวอีกต่อไป จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคู่คิดคู่กายเข้ามาช่วยเหลือ support แต่ช้าก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าในเรื่องของคู่และเรื่องของการเงินของคุณจะปังมากก็จริง แต่ว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมและการเดินทาง นั่นก็แปลว่าปี 2569 นี้ชาวมังกรห้ามเก็บตัวเด็ดขาดนะคะ คุณต้องออกงาน ต้องเข้าสังคม ต้องเจรจา แล้วเงินทองความสำเร็จจะไหลมาเทมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงโดยภาพรวมในปีนี้นะคะ ชีวิตของคุณก็เหมือนกับรถไฟเหาะที่พุ่งทะยานขึ้นไป และสามารถที่จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกัน ช่วงต้นปีถือว่าจะได้เคลียร์ปัญหาเก่า เตรียมตัวสวยหล่อรอรับโชคนะคะ เมื่อเข้าสู่กลางปีนะคะ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ ใครที่โสดก็จะได้แต่งงาน ใครที่ทำธุรกิจก็จะได้คู่ค้าระดับบิ๊กนะคะ และแน่นอนค่ะว่าปลายปีนี้ชาวมังกรก็จะได้เตรียมตัวแปลงโฉมครั้งใหญ่ ดาวพระราหูที่ย้ายมาทับลัคนาแปลว่าคุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่โลกตะลึง เอาละค่ะ เตรียมหัวใจให้แข็งแรงนะคะ เตรียมรับความปังให้ไหว แล้วมาฟังไทม์ไลน์ชีวิตของคุณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel และในปี 2569 นี้ค่ะ ก็จะเป็นปีมะเมีย เป็นปีม้าธาตุไฟ สำหรับชาวมังกรที่เป็นราศีธาตุดินนะคะ แม่หมอบอกเลยค่ะว่าไฟในปีนี้จะเข้ามาเผาดินแบบคุณให้แข็งแกร่งสตรองมากขึ้นพลังงานของปีม้าธาตุไฟนะคะ จะช่วยกระตุ้นให้คนธาตุดินที่ปกติก็จะอยู่นิ่งๆขรึมๆอย่างคุณต้องลุกขึ้นมา active นะคะ ใครที่ทำงานเช้าชามเย็นชามเรื่อยๆเปื่อยๆคุณจะอยู่ไม่ได้นะคะ โลกในปีนี้จะบังคับให้คุณต้องหมุนตาม และรางวัลของคนขยันก็คือความสำเร็จความร่ำรวยที่จับต้องได้จริงนะคะ และก็ก่อนที่จะไปเจาะลึกดวงชะตานั้นแม่หมอจะขอพูดถึงโหราศาสตร์จีนสักนิดหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะถือว่าพวกเราทั้งหลายจะก้าวเข้าสู่ปีมะเมียธาตุไฟอย่างเป็นทางการจึงเป็นปีที่พลังงานของความรวดเร็วความทันสมัยความว่องไวจะโดดเด่นมากๆใครที่ช้าใครที่เฉื่อยปีนี้คุณจะโดนคนอื่นตัดหน้าได้นะคะส่วนวันตรุษจีนนะคะก็จะตรงกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ส่วนเรื่องปีชงนะคะก็ถือว่าจะเป็นผู้ที่เกิดในปีนักกษัตริย์ชวดนะคะเกิดในปีหนูตามมาด้วยปีเถาะปีมะเมียและก็ปีระกานะคะใครที่อยากจะแก้ชงปีนี้แม่หมอแนะนำนะคะว่ารอไปทำไปแก้ในช่วงวันตรุษจีนนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดู3จุดเปลี่ยนสำคัญของชาวมังกรในปีนี้กันบ้างเริ่มต้นจากในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายจากตำแหน่งการเงินเข้าสู่ราศีมีนซึ่งก็เป็นภพสหัชชะนะคะหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางต่อมาค่ะดาวพฤหัสบดีนะคะตัวแทนของโชคลาภถือว่าปีนี้จะเดินหวือหวามากนะคะต้นปีก็จะอยู่ในราศีมิถุนนะคะก่อนที่จะย้ายไปราศีกรกฎและก็ปิดท้ายที่ราศีสิงห์ในช่วงปลายปีถือว่าดวงดาวจะโคจรถึง3ราศีในปีเดียวกันค่ะปิดท้ายในวันที่ 22 พฤศจิกายนดาวพระราหูก็จะย้ายออกจากตำแหน่งการเงินนะคะเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณตรงนี้แม่หมอมองว่าจะเป็นจุดพีคส่งท้ายปีนะคะที่จะเข้ามาทำให้คุณนะคะจะได้เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ค่ะ เอาล่ะทีนี้แม่หมอก็จะพาคุณไปเจาะลึกนะคะว่าดาวแต่ละดวงจะช่วยเสกสรรปั้นแต่งชีวิตของชาวมังกรอย่างไรกันบ้างนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวก่อนเลยนะคะเพราะว่าในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวเสาร์ก็จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหลาย 2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะเมื่อดาวเสาร์โคจรในตำแหน่งการเงินสิ่งนี้ก็จะทำให้ตัวของคุณนะคะมักจะเกิดความกังวลใจในเรื่องของการเงินผลประโยชน์หลายคนก็จะต้องเผชิญกับความกดดันนะคะแบกรับภาระหนี้สินหรือจะต้องหมุนเงินหาเงินอยู่ตลอดเวลาข่าวดีในปีนี้ก็คือนะคะเมื่อดาวเสาร์ย้ายแปลว่าความเครียดในเรื่องของการเงินนะคะจนคุณต้องกัดก้อนเกลือกินในที่สุดก็กำลังจะจบลงไปปกตินะคะชาวมังกรก็จะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆซะมากกว่าแต่ว่าในปีนี้นะคะดาวเสาร์กำลังสั่งว่า คุณจะต้องเข้าสังคมแล้วค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ ที่หมายถึงเพื่อนพี่น้องการเจรจาการเดินทาง ส่งผลให้นะคะ ตั้งแต่ปี 69 ไปจนถึงปี 71 คุณจะต้องเหนื่อยกับการเข้าสังคมนะคะ ดาวพระเสาร์ในราศีมีนนะคะ หมายความว่า connection จะเป็นกุญแจสำคัญ เพื่อนเก่าจะนำงานมาให้ เพื่อนใหม่ก็จะนำช่องทางทำเงินมาเสนอปีนี้นะคะ ยิ่งเดินทางคุณก็ยิ่งจะเจอโอกาสและงานของคุณนะคะ หากไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประสานงานการติดต่อ การเป็นตัวกลางนะคะ จะต้องดีลกับคนหมู่มาก สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าจะนำพาผลประโยชน์และก็ความสำเร็จมาให้นะคะ เสาเป็น3ท่านทายหมายจะเพลิดเพลินด้วยเงินทองนั่นก็แปลว่า connection ที่คุณเหนื่อยสร้างในปีนี้ ในที่สุดก็จะเป็นบ่อเงินบ่อทองของคุณ เพื่อนฝูงจะนำงานมาให้ พี่น้องก็อาจจะชักชวนกันไปทำธุรกิจ แต่ด้วยความเป็นดาวเสาร์นั้นแม่หมอต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเพื่อนว่าคนที่เข้ามาจะไม่ได้มาแบบเปย์คุณนะคะ อาจจะมาในรูปแบบที่จะพาคุณไปลำบากก่อน เหนื่อยก่อนแล้วค่อยรวยทีหลังนะคะ บางทีเราก็จะต้องไปช่วยเขาก่อน แล้วถึงจะมีผลดีๆตอบแทนกลับมาค่ะ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระวังให้มากนะคะ ในช่วงปี 2 ปีนี้นั่นก็คือเรื่องของการสื่อสาร เพราะเมื่อดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนแห่งการเจรจานะคะ บางทีตัวเราก็อาจจะพูดตรงเกินไป พูดอะไรที่มันดุดันเกินไป จนทำให้คนฟังรู้สึกอึดอัดใจก็ได้ ยังไงช่วงนี้คุณจะต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะ พยายามใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว แล้วสุดท้ายคุณจะเป็นผู้ชนะในทุกๆการเจรจานะคะ มาต่อกันที่ไฮไลท์ของปีนี้สักทีนะคะ กับดาวพฤหัสบดีที่แม่หมอจะยกให้ชาวมังกรได้กลายเป็น The Winner นะคะ ในเรื่องของคู่ครองและหุ้นส่วน ในช่วงที่1นะคะ ในช่วงแรกดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในราศีมิถุนนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่แม่หมออยากจะเรียกว่าเป็นช่วงเคลียร์ขยะในชีวิตนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเมื่อโคจรเป็นอรินั้นนะคะ ก็ทำให้ชีวิตของคุณจะต้องวนเวียนอยู่กับการแก้ไขปัญหา ใครที่มีคดีความมีหนี้สินรุงรังมีปัญหาสุขภาพ ช่วง 5 เดือนนี้แม่หมอมองว่าในที่สุดคุณจะเคลียร์ได้นะคะ เรียกว่าจะมีหมอดีมารักษา จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไกล่เกลี่ยหนี้สิน หรือจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ปัดกวาดบ้านให้สะอาดเพื่อรอรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องยอมรับเช่นกันว่าตัวคุณจะต้องมีความอดทนในการต่อสู้กับสิ่งที่กดดัน หลายคนอาจจะต้องไปตามล้างตามเช็ดปัญหาเก่าๆที่มันค้างคา การงานก็อาจจะมีปัญหาจุกจิก ลูกน้องบริวารก็อาจจะสร้างเรื่องให้คุณต้องปวดหัวนะคะ ในบางคนนะคะ คุณก็อาจจะตัดสินใจรีไฟแนนซ์เคลียร์หนี้ก้อนโต มันก็เลยจะทำให้เราค่อนข้างจะปั่นป่วนวุ่นวายแต่คุณอย่าได้ท้อใจเป็นอันขาดค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์การที่มาอยู่ในภพอริแบบนี้ก็เรียกว่าอริจะให้โชคนะคะหมายถึงศัตรูจะแพ้ภัยหรือว่าปัญหาที่มีจะถูกแก้ไขได้สำเร็จใครที่มีคดีความมีข้อพิพาทนะคะในช่วงครึ่งปีแรกก็ถือว่าจะสามารถตกลงกันได้ก็ให้ถือซะนะคะว่าช่วงนี้มันเหนื่อยก็จริงแต่มันคือการที่คุณจะได้บิ๊กคลีนนิ่งชีวิตเพื่อที่จะได้เคลียร์ที่ว่างรอรับสิ่งดีๆที่จะมีเข้าหาในช่วงต่อไปนะคะ ช่วงเวลาต่อมาก็คือนาทีทองของตัวช่วย support ค่ะชาวมังกรตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะไปจนถึงสักปลายเดือนตุลาคมจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องกาดอกจันตัวโตๆไว้เลยนะคะเพราะว่าในที่สุดดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเล็งลัคนาเกิดของคุณและยังมีมาตรฐานเป็นมหาอุดในภพปัตตนิส่งผลทำให้คนที่ยังโสดนะคะมีเกณฑ์สูงนะคะที่คุณนั้นจะได้เจอกับคู่ครองที่มีฐานะดีมีเกียรตินะคะหรือจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเข้ามา support คุณแบบจริงจังนะคะคนมีคู่นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคู่ครองของคุณอยู่ดีๆก็จะดวงดีมากๆนะคะเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินก้อนโตหรือถ้าได้ทำธุรกิจลงทุนร่วมกันก็ถือว่าจะปังค่ะใครที่รอทายาทปีนี้ก็มีโอกาสจะสมหวังนะคะส่วนในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะก็ถือว่าดาวพฤหัสจะช่วยหนุนใครที่รอเซ็นสัญญารอปิดดีลใหญ่ตั้งแต่มิถุนายนไปถึงตุลาคมถือว่าลุยทำได้เลยเพราะว่าหุ้นส่วนจะไว้ใจสัญญาที่คุณทำจะนำผลกำไรมาให้ช่วงนี้เนาะชาวมังกรคุณจะต้องกอบโกยนะคะเพราะว่าคู่สัญญาจะเซ็นง่ายลูกค้าจะเอ็นดูและผู้ใหญ่จะให้ความเมตตากับคุณแบบสุดๆไปเลยนะคะ เอาละค่ะในช่วงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีนะคะดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งก็เป็นภพมรณะเอาล่ะในมุมที่ดีนะคะถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้ปลายปีนี้ชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินนะคะอาจจะเป็นที่ดินเป็นเงินประกันกองทุนต่างๆที่เราจ่ายไปก็อาจจะครบกำหนดนะคะทำให้ได้เงินคืนกลับมาอีกความหมายก็แปลว่านะคะชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะอาจจะได้ไปทำงานไกลบ้านหรือจะได้เงินจากทรัพย์สินที่เสียหายก็ได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะปลายปีนี้ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องดูแลสุขภาพนะคะผู้ใหญ่ผู้สูงวัยในบ้านให้ดีเป็นพิเศษกันนะคะ เอาละค่ะเราจะมาปิดท้ายกันที่ดาวพระราหูนะคะซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเกือบตลอดทั้งปี 2569 นั้นค่ะดาวพระราหูจะยังเคลื่อนตัวอยู่ในราศีกุมนะคะซึ่งก็ยังเป็นตำแหน่งที่มั่นคงอยู่มากแม่หมอมองว่าดาวพระราหูก็ยังจะเกื้อหนุนให้สภาพการเงินของคุณจะดีอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกว่าการเงินหมุนเวียนดีค้าขายก็ทำกำไรได้ใครที่ทำธุรกิจสีเทาๆหน่อยนะเช่นอาจจะเปิดผับเปิดบาร์ขายแอลกอฮอล์ขายสลากกินแบ่งนะคะหรือว่าทำธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้เงินทองก็จะยังไหลมาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่พอเข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระราหูก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณนะคะส่งผลให้ชาวมังกรเนาะอยู่ๆคุณก็อยากจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองมันจะมีสิ่งเร้านะคะทำให้คุณอยากจะไปทำศัลยกรรมเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนการแต่งตัวจนเหมือนกับเป็นคนละคนนะคะหรือราหูนี่แหละจะเข้ามาเปลี่ยนนิสัยนะคะทำให้คุณจะกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนและยังจะมีความสามารถในการหาเงินเก่งแบบพลิกแพลงวิธีการหาเงินของคุณนะคะในช่วงปลายปีนั้นถือว่าจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปและในมุมที่แม่หมอจะต้องเตือนก็มีเช่นกันเพราะว่าราหูคือดาวแห่งความลุ่มหลงความมัวเมาดังนั้นตัวของคุณเนาะชาวมังกรก็จะต้องระวังความหน้ามืดตามัวกันให้ดีนะคะจะทำอะไรก็จะต้องดึงสติอย่าได้ใจใหญ่นะคะระวังจะโดนหลอกเพราะความอยากได้อยากมีบางครั้งบางทีคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะความโลภก็ได้ยังไงค่ะเงินทองมันจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากนะคะมันจะมีโอกาสใหญ่ๆเข้าหาก็จริงแต่แม่หมอแนะนำว่าขอให้คุณทำในสิ่งที่มันไม่ผิดกฎหมายนะคะขอให้ใช้สติเป็นเกราะกำบังแล้วคุณจะได้พบกับความมั่งคั่งความร่ำรวยที่รอคอยมานานนะคะ ก็ฟังมายาวขนาดนี้แล้วนะคะแม่หมอจะขอสรุปกราฟชีวิตปี 2569 ของชาวมังกรให้เข้าใจง่ายๆและก็แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกันนะคะช่วงเวลาแรกค่ะก็คือจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บกวาดบ้านเปิดทางเศรษฐีเนาะตั้งแต่มกราคมไปจนถึงพฤษภาคมสิ่งที่ควรทำในช่วงนี้นะคะก็คือการเคลียร์หนี้สินสะสางงานเก่าตรวจสุขภาพก็ดีนะคะและถ้าเป็นไปได้ก็เริ่มออกสังคมเริ่มสร้าง connection นะคะส่วนสิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาจุกจิกจากลูกน้องจากบริวารรวมไปถึงปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะช่วงเวลาต่อมานะคะก็คือจะเป็นช่วงที่ฟ้าจะเปิดทางนะคะจะมีเรื่องเฮงเฮงปังปังเกิดขึ้นนะคะก็คือตั้งแต่มิถุนายนนะคะไปจนถึง19ตุลาคมช่วงนี้บอกเลยค่ะจะเป็นจังหวะที่พีคที่สุดดีที่สุดของปีเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายมาเล็งลัคนา สิ่งที่ควรทำในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือการไปเซ็นสัญญาธุรกิจการไปหาหุ้นส่วน หรือไปเปิดตัวสินค้าไปลงทุนนะคะ เพราะว่าทำอะไรช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีคนหนุนหลัง support คุณอยู่เสมอนะคะ และข้อควรระวังก็คือนะคะ ชาวมังกรอย่าได้ทำงานคนเดียวนะคะ พยายามหา partner มาช่วย แล้วชีวิตจะรุ่งจะปังมากๆนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็จะย้ายราศีแถมดาวพระราหูจะย้ายมาทับลัคนา สิ่งที่ควรทำก็คือการปรับเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ และคุณนั้นก็ยังเหมาะกับการเดินทางการไปต่างประเทศ แม่หมอก็จะต้องบอกเลยนะคะ ว่าปลายปีนี้เงินสดในมือจะมีมากนะคะ สภาพคล่องก็จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์บู่วามความใจใหญ่ใจโต และก็ระวังดาวพระราหูนี่แหละค่ะจะล่อให้คุณใช้เงินไปในทางที่ผิดนะคะ และก็เพื่อให้ปี 2569 เป็นปีที่ทั้งปังทั้งเฮงแบบทะลุเพดาน แม่หมอมีทริคเสริมดวงมาฝากคุณนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเสริมพละกำลังจากดาวเสาร์ค่ะ แม่หมอแนะนำนะคะ ว่าให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ เช่นอาจจะไปบริจาครถเข็นให้ผู้พิการ บริจาคค่าเดินทางให้กับพระสงฆ์หรือว่าช่วยเหลือมูลนิธิกู้ภัยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการกระตุ้นโชคลาภจากดาวพฤหัสบดีนะคะ ปีนี้พยายามทำบุญเป็นคู่นะคะ ใครที่มีแฟนก็ชวนแฟนไปทำบุญด้วยกัน พยายามถวายของเป็นคู่นะคะ เช่นเทียนคู่หมอนคู่ จะช่วยเสริมทั้งพลังรักและก็พลังการเงินนะคะ และแน่นอนนะคะว่าเราจะรับมือจากดาวราหูด้วยการทำบุญแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นการบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้คุณมีปัญญาเห็นช่องทางทำมาหากินนะคะ อีกคำแนะนำก็คือการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ค่ะ ถือว่าปีนี้นะคะจะเป็นปีที่มีเงินเข้ามาเยอะค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระเป๋าเงินนะคะ ปรับให้เป็นสีมงคลนะคะ เช่นอาจจะเป็นสีดำสีม่วง หรือว่าสีแดงเลือดหมูนะคะ เพื่อที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตกันนะคะ และมาถึงสุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็อยากจะบอกกับชาวมังกรนะคะ ว่าการรอคอยของคุณได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาชาวมังกรคือยอดนักสู้ คือคนที่อดทนก้มหน้าก้มตาปลูกต้นไม้แห่งความพยายามมาอย่างยาวนาน ปี 2569 นี้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นปีที่คุณจะได้เปลี่ยนฐานะ ยกระดับชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยได้สักทีนะคะและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ แม่หมอก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้ชาวมังกรทุกคนนะคะ ขอให้คุณได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นนายทุนผู้มั่งคั่ง สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจเบิกบาน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ลงมือทำสิ่งใดก็ขอให้คุณพบกับความสำเร็จตลอดปีนี้นะคะ และถ้าใครพร้อมที่จะเปิดรับความมั่งคั่งในปีนี้ช่วยพิมพ์คำว่ามังกรรับทรัพย์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อเป็นการยืนยันดวงชะตารับพลังงานดีๆกลับไปที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้เปิดทางโชคลาภเพื่อที่จะได้เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะและก็เพื่อที่จะได้เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะเอาละขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านแม่หมอขอปิดท้ายด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ